สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี FC ทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพลอยจีจีซีโร่ทู กันอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบิลไฟหายโดนบ่นอะไรเงี้ย นี่นะคะ ความวุ่นวาย ความวุ่นวายกลายเป็น สงสารแล้วหน่อยนะ ทุกคนที่ขี้เกียจสองคนนี้นะฉันเห็นว่าพวกเขาขี้เกียจมาตั้งนานแล้วดูด้วยค่ะ สองคน ดูหน้ากูด้วยกูก็รู้นะคะ FC ใจให้เราด้วยนะคะ เราเหงามากเลยแล้วคุณยายคนนี้นะคะ ก็จะพูดอะไรก็ไม่รู้จิบโอ้ยจะปวดหัวจะตายแล้วค่ะ โอเคนะคะ จบไปงั้นแหละ เดี๋ยวเราขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าคลิปมันน้อย <laughs> มองหน้าเลย คลิปมันน้อยนะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้แหละ มีคนที่ไม่ชอบออกกล้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง นะคะ แล้วก็ ติดตามด้วยนะเหงามากเลยไม่งั้นก็คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมนะ คอมเมนต์มาด้วยเยอะๆ กดไลค์เยอะๆนะคะ กดไลค์เนี่ย เดี๋ยวจะได้ติดตามคืนนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย